เพื่อนบ้านเอามาฝากนะคะ
They were laughing at you.
จ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเอามาของเขามา2อันนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็อยากจะแชร์นะคะหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งพี่ธนัทกับแฟนเนี่ยซื้อบ้านไว้ที่หมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากนะคะ รวม 400 หลังคาเรือนเลยค่ะ แต่เขาบอกว่ามีฝรั่งอาศัยอยู่ที่นี่มากกว่า 50% ค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือแฟนพี่ธนัทด้วยนะคะ เรามีโอกาสนะคะ บางครั้งเราก็จะขี่รถรอบหมู่บ้าน หรือว่าขับรถยนต์รอบหมู่บ้าน หรือไม่นั้นก็พาแม่เดินรอบหมู่บ้าน ในทุกเช้าหรือว่าทุกเย็นเป็นประจำเลยค่ะ ภาพในคลิปนี้นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่โน่นเลยนะคะ ตั้งแต่แรกที่มาประเทศไทย จนตอนนี้ใกล้จะกลับ Australia แล้วค่ะ โอ้ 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 beautiful.
Don't have to do it once and then they'll realise.
Yep.
I said now all the things that should be in that shop there.
Yeah. เขาบอกว่าคนละพันกับทองอุไรนะคะ แต่สวยมากค่ะทุกคน ชนิดเดียวกันแต่คนละแบบไม่น่าจะใช่นะคะ แต่สวยมาก
ยังไม่มีปลาลูก ปลาไม่มีนะครับ ดู
เนี่ยค่ะ ติดหน้าบ้านเลยนะคะ มาบ้านเราทองอุไรนะคะ อ๋อ
นี่ ก็เขาผ่าแล้วก็ว่ากิน
อ๋อนี่ไง เฉลยแล้วนะคะ
ร่วงมันร่วงมันตูมันแก่
ลูกเสาวรสไอเราก็สงสัยอยู่ตั้งนาน
แถว แถวนางรอง เขาปลูกอย่างเยอะขาย
อ๋อเขาขายด้วยใช่ไหม โอ้ยดูหน้าดูหน้าป๊า
ขึ้นเองอันนี้มันขึ้นเองนี่
ด ดอกก็งามขึ้นเองนี่
ครับมันขึ้นเอง
ป๊าดขึ้นเองซ้ำ
นี่ต้นมันไม่ขึ้น ฮะ
แกคือโชคดีแท้ หน้าบ้านแหม
นี่ต้นมันขึ้น
อ๋อมันขึ้นตรงไหน
มันขึ้นตรงนี้กับต้นนี้ครับ
อ๋อมันขึ้นเองนี่โอ้ขึ้นรากตรงนี้
ครับ ครับต้นนี้ครับ
โอ้แล้วมันก็แพ้
มันก็แผ่
ป๊าด
ผมว่าจะแต่งรอให้มันกินลูกก่อนเดี๋ยว
โอ้แกอย่าตัดทิ้งเด้อ
จะตัดไอ้
ของดีแล้วนี่
ตัดต้นสนไหม
โอ้ ป๊าดนี่ก็ลูกใหญ่ใช่ไหม โอ้ยจ้าหวัดดีจ้า
ไม่ขาย
อ๋อแค่ไม่ขายแม่ขายก็เป็นไม้ประดับดีแล้ว
ขายอย่างนั้นเดี๋ยวมันกิน ดูเดี๋ยวมันแก่เอาไปเลย
จ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเอามาของเขามาสองอันนะคะ
ไปซอยนี่นะ
ฉันถ่ายคลิป
นี่ลูกนี้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ผมไม่รู้ว่ามันแก่ไอ้มันดุมันร่วงเองที่
โอ้มันล่วงเองนี่
เราก็ ไอ้
จ้าจ้า
มีด ปาดออกครับตักจิ้มมันกิน
โอ้ตัดแล้วดอกก็งามแม่นี่ดอกเสาวรสนะคะเพิ่งจะเห็น
ปลูกเล่นมาเนี่ย
คิดว่าแต่หน่วย
ไอ้
ที่เป็นพักกินแถวบ้าน
ที่มันน้อย ที่มันน้อยใช้กันไกลแต่ตัดหญ้าไม่ต้อง
พี่แกเป็นทหารด้วยนะเนี่ย
ถ้าไอ้ ที่กว้างๆมันมีที่เหวี่ยงใช่ไหม ที่น้อยมันตัดถ้ามันติด
จ้า อันนี้มันหน้าบ้านนะคะ ยามค่ำ ยังก่อสร้างไม่เสร็จเท่าไหร่นะคะทำหน้าบ้านใหม่ ฝรั่งกำลังนั่งกินข้าวนะคะ แล้วก็ทำพื้นใหม่เสร็จแล้วด้วย แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะว่า เริ่มทำตั้งแต่ตอนไหน นี่ ฝรั่งกำลังนั่งทานอาหาร ฝรั่งกำลังนั่งทานข้าว Yummy yummy
Very yummy.
very yummy
And Gecko laughing at you.
โอ้ กิเกิลลาบคือตุ๊กแกร้องนะคะเขาบอก ตุ๊กแกลาบ นี่ค่ะ ที่ซื้อมาจากหมู่บ้าน หนองสโหนนะคะแต่ว่ายังเพิ่งติดนะคะยังติดไม่เสร็จ เนี่ยค่ะต้องทำอะไรอีกหลายอย่างแล้วต้องทาสีข้างล่างด้วย แต่อันนี้ก็ยังไม่เสร็จดีค่ะเอามาโชว์ให้ดู ก่อน
Oh, it should be pretty good water when it comes out there.
Because
Up there.
the second already, the first was 90 meters.
At the ball.
Oh, he want the ball. อ่ะ Football here. เนี่ยเห็นไหมน้องพลอยไปแล้ว ไปเลย <laughs> ตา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  โอ้โห bye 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 โอ้ beautiful flower.
มาดูดอกสิคะทุกคน โอ้
You probably could take the kids to the park. Certainly have more energy than I did last night.
อืมฮึ
That's my picture of Panadol, I think.
เย็บ
Won't hurt.
โอ้ มีลูกด้วยนะคะทุกคน
That's good.
อืม
No one over there, but looks like it. Have a look at Soi 6 there.
Yeah, and start from Soi 6 to here. Soi 6. Wow, Soi 6 over there here.
And I think that man owns that house, Australian man.
Yep. Oh, really?
Yep, that man ran home the other day.
โอ้
About that much, I'm not too sure.
โอ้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  no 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 ไม่
What? What? <laughs> พาลูกไปร้านค้าไป
ไม่
สวัสดีค่ะ
Not
<laughs>
Bah.
อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ ไม่ใช่ปลาลูกเป็ด
Lewa.
Flower ปลาที่ไหนล่ะลูก flower
เย็นร้อนไหมลูก
ฮะ
Lewa.
นั่นหวัดดีลุงด้วยหวัดดีลุงครับ หวัดดีครับ มาดู ลุง แล้ว
Watch out for motorbike.
นะ
Simple.
คน เหมือนแจ็คคาเลนดาที่ประเทศ Australia ค่ะแต่ที่นี่สวยสวยเหมือนจะสวยกว่าแล้วอะมะม่วงค่ะ โอ้ นี่เธอ
งามเมืองยา
งามเมืองยาอ๋อเนี่ยค่ะเพื่อนบ้านเอามาฝากนะคะ
แล้วก็จะมีอีกพันธุ์หนึ่งที่ลูกใหญ่แบบนี้คือพันธุ์มหาชนก
อ๋อ
ลูกใหญ่มาก
นี่ก็ใหญ่แล้วโอ้ยทุกคน น้ำปลาหวานค่ะ
ไม่
เห็นแล้วเปรี้ยว
กินเปล่าๆอร่อย
ชิมเปล่าๆอร่อยด้วยเขาว่างั้นนะคะ